วันนี้เป็นวันเกิด คุณพ่อพัน เดือนมกราคมวันที่สิบเจ็ด เกิดพ.ศ. สิบเจ็ด ครบรอบ สามสิบเก้าปี ครบรอบ สามสิบเก้าปีนะคะ ตอนนี้ จุดธูปแล้ว แล้วก็ ไป อ่านตลาดอธิษฐาน ปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยหอย หอย แล้วก็ สิ่งไม่ดีออกไป สิ่งดีๆเข้ามานะคะ โชคดีตลอดไป
ขอบคุณค่ะ
อืม อืม จุดธูป เดี๋ยวเจอ จุดธูป บอกเจ้าที่เจ้าทาง
ปล่อยนกก่อนนะ มันอยากบินเต็มที่แล้ว
ไม่เนาะ สามคู่ หนึ่งคู่สองตัว
ปีนี้วันที่ก็ตรง วันก็ตรง สิบเจ็ด มกราวันพฤหัส ไปเลยไปเลยไปเลยไปด้วยกัน โชคดีมีสุข ไปแล้วค่ะต่อไปเป็นการปล่อย หอยขมเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่น้ำนะคะ เอาปลาไหลออกก่อนเดี๋ยวมันหายใจไม่ได้ มันจะตายเนาะ
สอง
ปลาไหลกับหอยขม หอยขมกิโลนึง ปลาไหลสี่สิบตัว ต้องปล่อยเกินหนึ่งเราอายุสามสิบเก้าต้องปล่อยต้องปล่อยปลาไหลสี่สิบตัว โอเค แม่น้ำอะไรเอ่ย แม่น้ำกก
น้ำ
ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตรงนี้น้ำ อืม หนูต้องระวังตัวเองเลยนะคะ โอ้น้ำเย็นมากเลย ลอยหอยก่อน
โอ้ย โอ้ย
เอาไว้ตามข้างๆนี่เดี๋ยวเขาเหยียบใส่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาโดนน้ำแล้วก็ ไปได้
ไม่ได้
ถ้าเราปล่อยตามข้างๆนี่เดี๋ยวเขาเหยียบใส่มันจะตาย บางตัวก็ตายแล้ว สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรอันตรายใดๆ อย่าได้มากั้นกลายข้าพเจ้าในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้ เดี๋ยวเขาเก็บไปทิ้งที่ขยะ ไม่ว่าจะน้ำท่วมแผ่นดินไหว อากาศร้อนเกินไปหนาวเกินไปก็อย่าให้ข้าพเจ้าได้เจ็บไข้ได้ป่วย ทำบุญเยอะ ต้นปีมกราก็ทำบุญ
นี่คือคุณพ่อเลี้ยง
วันนี้ก็ทำบุญอีก
คุณพ่อเลี้ยง
ปลาไหลสี่สิบตัว ตัวละยี่สิบบาทแพงนะเชียงราย
ทำบุญ ปลาไหลสี่สิบบาท
ปลาไหล
ปลาไหล
กลัวไหมคะ
นี่ไง โอ้ก็หัวสิ
ก็กลัวสิ สามหนุ่มสามมุมเป็นพยาน ถ้าปล่อยปลาไหลทำบุญวันเกิด มาเล่นอย่างกันเนี่ย
เขามาเล่นน้ำของมันตัดป่า
ตักปลา
มันจับ
ปลายังไหนพูดได้ปลายัง
ปลา ฮัดปลาไหลเต็มเลย
ปลานี่กะ
ปลาตะขาบ
สภาพตัวไปไหน ซื้อให้บอตัวตัวกี่บาทตัวขายตัวกี่บาทนี่ ซื้อให้บอ ตัวขายตัวกี่บาทอ๋อ ฮะ ตัวสาว ตังมีกี่บาทเนี่ยเดี๋ยวก่อน ตัวจะไปไหนตัวตัวจะไปตัวจะเอาไปไหน
เอาไปเลี้ยง
โอ้ต้องไปเลี้ยงแล้วปล่อยมันเถอะ
ปลาข้าว
มึงตังกี่บาทนี่ โอ้โห สิบสิบสามบาทสิบสี่บาทซื้อได้ก่อนแล้วก็
ปลาไหลพี่อยากได้
ห้ามันล่มนะเดี๋ยวก่อนห้ามันล่มเดี๋ยวก่อนใจเย็น ตายละคุณพ่อไม่มีตังค์ไปยี่สิบด้วยสิทำไงดี หมูมีไหมคะ
เอ้ย ไม่ม
เอาละคีรับงานนี้ครับใบยี่สิบไม่มีครับ จะซื้อปลาเด็ก ในห้างเป็นปลานะ
เต่าอะ
เต้า
อ่า
ขาบ
สภาพ
โอ้ย
ปลา
สิบสี่บาทได้ก็มีแต่อี้ ฮะ
สิบสี่บาท
มาขายก็แต่ขายก็ ฮะ พอตัวเลยอ้อ ขายก็
ไปเลย
มา
ไปเลย
เอาไปเลี้ยงมันมันจะใหญ่นะ มันจะลายใหญ่นะ เด็กไม่ขายครับ ถือว่าต่อตัวนั้นก็โชคร้ายไป
ได้
ก็อยู่ที่บุญของสัตว์ด้วยนะครับเราถามซื้อแล้วเขาไม่ขายก็ นี่แหละครับ ทำบุญเยอะๆจะได้ไม่เกิดเป็นสัตว์ถ้าควรปล่อยเขาก็โชคดีถ้าควรไม่ปล่อยเขาก็โชคร้ายไปโอเคนะครับ ไปเลยไปเลย
อืมโอ้ปลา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 ไหล โอ้ตายตายตาย
ไม่มีตัวไหนลอยขึ้นมาเลยแสดงว่าไม่มีตายสักตัว สัพพทุกข์สัพพโคสัพพโรคสัพพสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร